ครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของลำดับหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมในเรื่องของศาสนาของเขากันครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมอาบิดีน โยธาสมุทรครับ ก็อย่างที่ได้ บอกไปให้ทราบเมื่อกี้นะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมารอติบอิสลามหรือที่แปลว่าลำดับหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิม ในเรื่องของศาสนาอิสลามนั่นเองนะครับ ก็จากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดนะครับหรือหะดีษที่ถูกรู้จักกันในนามว่าหะดีษญิบรีลเนี่ยนะครับที่เราได้ ผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วก็ได้คุยกันในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในเนื้อหาของหะดีษบทนี้นะครับได้แจ้งให้เราทราบว่าศาสนาอิสลามเนี่ยแบ่งออกเป็นสามลำดับด้วยกันลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองแล้วก็ลำดับที่สามนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงลำดับที่หนึ่งนะครับลำดับที่หนึ่งเนี่ยเป็น หน้าที่ของมุสลิมในในเรื่องศาสนาลำดับแรกที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นขั้นเริ่มต้นและก็เป็นขั้นพื้นฐานนะครับของหน้าที่ของมุสลิมในเรื่องศาสนาซึ่งหน้าที่ในลำดับขั้นนี้เนี่ยนะครับถูกให้ชื่อว่าอัลอิสลามนะครับ แล้วก็ขอบข่ายของข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของมุสลิมในลำดับขั้นนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำพูดแล้วก็การกระทำนะครับ ซึ่ง ในบรรดาคำพูดและการกระทำที่ถือเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมในลำดับขั้นนี้เนี่ยนะครับจะมีอยู่ห้าเรื่องด้วยกันที่ถือเป็นคำพูดและเป็นการกระทำที่เป็นแก่นสำคัญของหน้าที่ของมุสลิมในลำดับขั้นนี้นะครับซึ่งทั้งห้าเรื่องนี้นะครับเป็นที่รู้จักกันในนามว่าอัรกานอันอิสลามหรือที่แปลว่าแก่นสำคัญห้าเรื่องของอิสลามนะครับทั้งห้าก็คือทั้งห้าเรื่องนั้นได้แก่การปฏิญาณทั้งสองท่อนการละหมาดห้าเวลาการจ่ายซะกาตจากทรัพย์สินบางประเทศบางประเภทที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ให้ต้องจ่ายแก่บุคคลที่อัลลอฮ์กำหนดว่าเขาเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะรับซะกาตได้นะครับแล้วก็แก่นที่สี่ก็คือการถือบวชนะครับในเดือนบวชหรือที่เรียกว่าเดือนรอมฎอนและก็แก่นสุดท้ายคือการทำฮัจญ์ครั้งแรกของคนมุสลิมที่มีความสามารถที่จะไปทำฮัจญ์ได้นั่นเองครับนี่เป็นห้าแก่นหลักนะครับ ของเอ่อเรื่องที่เป็นคำพูดและการกระทำที่เป็นหน้าที่ในลำดับขั้นแรกของคนที่เป็นมุสลิมนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนที่เป็นมุสลิมนะครับก้าวเข้ามาสู่การพยายามรับผิดชอบต่อหน้าที่ในลำดับขั้นนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าที่ที่อยู่ในหมวดของแก่นสำคัญของหน้าที่ตรงนี้ ในแก่นที่หนึ่งนะครับซึ่งได้แก่เรื่องที่เรียกว่าเราเราเรียกได้ว่าเป็นแก่นที่มีความสำคัญทั้งที่สุดในบรรดาหน้าที่ ที่อยู่ในลำดับขั้นลำดับพื้นฐานที่สุดของมุสลิมที่จะรับผิดชอบนั่นก็คือเรื่องของการคำการกล่าวคำปฏิญาณทั้งสองท่อนออกมานะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนเราเนี่ยนะครับก้าวเข้ามาสู่การกล่าวปฏิญาณนะครับเมื่อนั้นเนี่ยการปฏิญาณการคำกล่าวปฏิญาณของเขาที่ได้ปฏิญาณออกไปเนี่ยจะส่งผลทำให้เขา ถูกนับว่าเป็นบุคคลที่ถือนับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งคำปฏิญาณทั้งสองท่อนเนี่ย ว่าไว้ว่าอย่างไรบ้างผมมั่นใจว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็รับทราบกันดีอยู่นั่นก็คือคำปฏิญาณที่บอกว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ หรือที่แปลว่า ผม ปฏิญาณออกขอปฏิญาณว่า ไม่มีผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการสักการะโดยชอบ นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นนะครับอันนี้คือคำปฏิญาณท่อนที่หนึ่งนะครับส่วนคำปฏิญาณท่อนที่สองคือ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัน รอซูลุลลอฮ์และผมขอปฏิญาณว่า ท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นทูตของอัลลอฮ์นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยนัยยะแล้วนะครับคำปฏิญาณท่อนแรกเอ่อเหมือนกับเป็นการสั่งให้เราต้องจำกัดเรื่องของการสักการะการภักดีการอิบาดะห์ไว้ทำต่อเฉพาะอัลลอฮ์องเดียว ส่วนในนัยยะที่สองส่วนในท่อนที่สองเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับเป็นการบอกเป็นนัยยะว่าเราจะ เคารพสักการะต่ออัลลอฮ์เฉพาะวิธีการหรือเฉพาะ รูปแบบและข้อมูลที่ทูตของพระองค์เอามาบอกกับเราเท่านั้นซึ่งทูตท่านนี้ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดที่อัลลอฮ์ทรงส่งมาเป็นทูตท่านสุดท้ายและส่งมาหามนุษย์ทุกคนนะครับ ตั้งแต่ยุคของท่านจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นั่นเองครับก็เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนคนหนึ่งนะครับเข้ามากล่าวปฏิญาณนะครับ การกล่าวปฏิญาณของเขาก็จะส่งผลทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับและคนคนนั้นก็จะยังคงถูกนับว่าเป็นคนที่อยู่ในสภาพของการเป็นมุสลิมต่อไปจนกว่าจะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่บทบัญญัติ บอกว่า มันเป็นเรื่องที่ทำให้เขาสูญสิ้นหรือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมเนี่ยออกมาจากเขาเสียก่อนถึง เราถึงจะค่อยมีโอกาสหรือว่า สังคมมุสลิมหรือว่า ผู้ที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการตัดสิน สภาพ บุคคลนะครับมุสลิมเนี่ยถึงจะค่อยลงคำตัดสินว่าคนคนนั้นเนี่ยได้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมแล้วนะครับ ก็เมื่อคน นะครับได้เข้ามาเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยนะครับผลลัพธ์ที่เขาจะได้รับจากการที่เขาเป็นมุสลิมนั่นก็คือในดุนยาครับในโลกดุนยาโลกนี้นะครับชีวิตและทรัพย์สินของคนที่เข้ามากล่าวปฏิญาณและเป็นมุสลิมคนนั้นเนี่ยนะครับจะได้รับการคุ้มครองและควบคุมโดยบทบัญญัติของอิสลามนะครับ ส่วนในโลกอาคิเราะห์เนี่ยนะครับ คนที่เข้ามากล่าวปฏิญาณและถูกตัดสินโดยบทบัญญัตินะครับว่าเขาเป็นมุสลิมนะนะครับแล้วก็ได้รับการคุ้มครอง ในดุนยาด้วยโดยบทบัญญัติของอิสลามเนี่ยในอาคิเราะห์เนี่ยสภาพของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงในตัวเขาถ้าเขาเข้ามาเป็น มุสลิมด้วยความศรัทธาอย่างจริงๆเขาก็จะอยู่ในหมวดของคนที่มีสิทธิ์ที่จะรอดนะครับแต่ถ้าหากว่าเขาเข้ามาเป็นมุสลิมนะครับโดยเนื้อแท้ของเขาเป็นเพียงการหลอกลวงอย่างเดียวเนี่ยนะครับ สภาพของเขาในอาคิเราะห์เนี่ย การมาเป็นมุสลิมของเขา มันก็จะไม่ช่วยให้เขาหมายถึงการมาเป็นมุสลิมแต่เปลือกของเขาเนี่ยมันก็ไม่ช่วยให้เขารอดได้ในอาคิเราะห์แต่เขาจะจัดอยู่ในหมวดของคนที่ร่วงแทนนะครับ ประเด็นปลีกย่อยนิดหนึ่งครับสำหรับกรณีของเด็กที่โตขึ้นมาในครอบครัวที่เป็นที่มีพ่อแม่หรือว่าคนหนึ่งคนใด ในไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือว่าแม่เนี่ยเป็นมุสลิมก็ให้ถือได้เลยนะครับว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเด็กคนนั้นที่ โตจนกระทั่งมีอายุพ้นเกณฑ์ที่ศาสนากำหนดว่าเขาจะต้องถูกบังคับใช้ด้วยบทบัญญัติหรือที่เรียกว่าอาเกนบาเล็กนั้นนะครับเด็กคนนั้นเนี่ยก็ให้ถือว่า เด็กคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่กล่าวปฏิญาณออกมาแล้วไปโดยปริยายนะครับคือไม่จำเป็นจะต้องให้พอเขาเด็กคนนั้นอายุถึงประมาณสิบห้าขวบแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมาสั่งให้เขากล่าวปฏิญาณใหม่อีกรอบเนื่องจากว่าการที่เขาโตขึ้นมาในเกิดและโตขึ้นมาจากพ่อแม่ที่เป็นมุสลิมหรือพ่อหรือว่าแม่เป็นมุสลิมก็ถือว่าเป็นการพอเพียงแล้วเหมือนกับเขาทำหน้าที่เป็นได้ได้มีโอกาสกล่าวชะฮาดะห์ไปแล้วในโดยปริยายนั่นเองนะครับ เอ่อส่วน ประเด็นสุดท้ายที่จะคุยกันครับในคลิปนี้ก็คือเรื่องของคนที่ชนิดของคนที่เข้ามามีความเกี่ยวข้องกับ เอ่อ หน้าที่ทางศาสนาในลำดับนี้ของมุสลิมก็จะมีทั้งหมดสองชนิดหลักๆก็คือคนที่เข้ามาทำเรื่องราวตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการรักษาคำพูดเอ่อเข้ารักษาคำพูดที่เรากำหนดให้เราจะต้องพูดและรักษาแล้วก็รักษามันออกเอาไว้เนี่ยนะครับหรือเรื่องของการกระทำตรงนี้เนี่ยด้วยเนื้อแท้ที่เขาเป็นคนศรัทธานะครับคนกลุ่มนี้จะถูกเรียกว่าผู้ศรัทธา กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เข้ามารักษาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำพูดหรือการกระทำนะครับ ที่ศาสนากำหนดให้เขาต้องรักษานะครับแต่การรักษาของเขาเนี่ยเป็นการรักษาแค่เปลือกข้างนอกแต่เนื้อแท้ข้างในของเขาเป็นแค่หลอกลวงไม่ได้ศรัทธาจริงๆคนกลุ่มนี้จะถูกเรียกว่าเป็นมุนาฟิกซึ่งมุนาฟิก อาจจะรอดในดุนยาแต่อาคิเราะห์ไม่รอดครับโอเคก่อนที่จะจบกันนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะ เน้นให้เรารับทราบถึง ประเด็นที่เป็นหลักปฏิบัติ หรือเป็นเรื่องที่อยู่ในขอบข่ายหน้าที่ของมุสลิมในลำดับขั้นของเรื่องศาสนาในลำดับนี้เนี่ยนะครับในสองเรื่องด้วยกันนั่นก็คือเรื่องที่อยู่ในแก่นหลักข้อที่หนึ่งของหน้าที่ของมุสลิมใน ลำดับขั้นนี้นั่นก็คือเรื่องของการกล่าวปฏิญาณนะครับเพราะว่าการกล่าวปฏิญาณสองท่อนเนี่ยถือว่าเป็นแก่นใหญ่ที่สุด ของหน้าที่ในลำดับนี้ของมุสลิมมันแปลว่าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ยอมกล่าวปฏิญาณเขาก็ไม่ใช่มุสลิมนะครับ หมายถึงคนที่มีความสามารถรับรู้ว่าการกล่าวปฏิญาณเป็นเรื่องสำคัญในศาสนาแต่เลือกที่จะไม่ยอมกล่าวหรือดื้อที่จะกล่าวก็เขาก็ไม่ใช่มุสลิมหรือใครก็แล้วแต่ที่กล่าวปฏิญาณออกมาแล้วแต่เขากลับไปมีคำพูดและการกระทำที่ เอ่อเป็นเป็นเรื่องที่มันค้านกับคำปฏิญาณของเขาที่ได้กล่าวออกมาเนี่ยเอ่อคนคนนั้นก็จะสามารถถูกถอนถูกดึงชื่อหรือการเป็นมุสลิมออกจากตัวเขาคือสิ้นสภาพในการเป็นมุสลิมนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองคือเรื่องของการละหมาดซึ่งเป็นแก่นหลักอันที่สองที่มีความสำคัญรองลงมาจากการกล่าวปฏิญาณนะครับ เอ่อเพราะว่าใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าเขาเป็นมุสลิม และบอกว่าเขาเนี่ยรักษาหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมในเรื่องศาสนาในลำดับนี้เอาไว้นั่นก็คือในแง่ของคำพูดและการกระทำเอาไว้เนี่ย เอ่อเขาจะยังคงเป็นมุสลิมต่อนะต่อเมื่อเขารักษา ละหมาดนะครับแต่ตราบใดที่เขาไม่ยอมละหมาด เพราะความขี้เกียจนะครับในประเด็นของคนที่ไม่ยอมละหมาดเพราะความขี้เกียจเนี่ยจริงๆอยู่ว่าในเรื่องนี้อาจจะมีมีคำวินิจฉัยของนักวิชาการที่ขัดแย้งกันอยู่บ้างแต่ที่ถูกต้องเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วคือคนที่ทิ้งละหมาดเพราะขี้เกียจ ฮุกกลมของคนคนนั้นคือคนคนนั้นจะสูญสิ้น จากการมีโอกาสได้รับชื่อว่าเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามไปเลยเพราะว่าเรื่องของเรื่องของการละหมาดเนี่ยมันมีหลักฐานจากคำพูดของท่านรอซูลเฉพาะ ยืนยันเอาไว้ว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นตัว ชี้หรือก็ตัวชี้วัดแล้วก็ตัวแบ่งระหว่างสภาพของคนที่จะเป็นมุสลิมอยู่กับคนที่จะสูญสิ้นสภาพจากการมุสลิมกับการเป็นมุสลิมไปนะครับก็ นี่น่าจะเป็นข้อมูลโดยสรุปที่อยากจะ ฝากให้ได้รับทราบกันเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของ หน้าที่ลำดับหน้าที่ของคนที่เป็นมุสลิมในเรื่องศาสนา ลำดับแรกนั่นก็คือหน้าที่ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำพูดและการกระทำที่ศาสนากำหนดให้คนที่เป็นคนที่เป็นมุสลิมจะต้องรับผิดชอบแล้วก็ดูแลนั่นเองครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับซุบฮานะกัลลอฮุมะบิฮัมดิก อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์